中国人民解放军总医院告别式庄严肃穆。
พิธีฌาปนกิจอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินจัดขึ้นที่สุสานปฏิวัติปาเป่าซานทางตะวันตกของกรุงปักกิ่ง
洁白的花朵，黑色的挽帐，
เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม
寄托着人们
2022 เจียงเจ๋อหมินเป็นผู้นำที่โดดเด่น
深深的哀思。
เป็นที่ยอมรับจากพรรคคอมมิวนิสต์จีน กองทัพ และชาวจีนทุกกลุ่มชาติพันธุ์
告别式上方悬挂着黑底白字横
เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นมาร์กซิสต์และนักปฏิวัติชนชั้นกรรมาชีพผู้ยิ่งใหญ่
幅，上面写：
เป็นรัฐบุรุษ นักยุทธศาสตร์ทางทหารและนักการทูต
江泽民同志永垂不朽。
เจียงเป็นนักสู้คอมมิวนิสต์ที่ผ่านบททดสอบมายาวนาน เป็นผู้นำที่มีอุดมการณ์อันยิ่งใหญ่ในการขับเคลื่อนประเทศสังคมนิยมที่มีอัตลักษณ์จีน
横幅下方正中是江泽民同志的大幅彩色遗像。
เขาเป็นแกนนำของผู้นำรุ่นที่ 3 และเป็นผู้เสนอแนวคิดทฤษฎี 3 ตัวแทน ร่างของนายเจียงเจ๋อหมินถูกคลุมด้วยธงชาติของพรรคคอมมิวนิสต์จีน
江泽民同志的遗体安卧在
ขณะที่นายสีจิ้นผิงประธานาธิบดี
鲜花翠柏丛中，
นายหลี่เค่อเฉียง นายกรัฐมนตรี และคณะกรรมการประจำกรมการเมือง
身上覆盖着
ร่วมเคารพศพและไว้อาลัย
鲜红的
ที่โรงพยาบาลกลางแห่งกองทัพปลดแอกประชาชนจีน
中国共产党党旗。
และแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อภรรยาของนายเจียงเจ๋อหมินและครอบครัว
四名礼兵
นอกจากนี้ยังมีนายหูจินเทา
持枪肃立，
อดีตประธานาธิบดีร่วมเคารพศพนายเจียงเจ๋อหมินที่โรงพยาบาลด้วย
守护在两旁。10时20分，8名礼兵贺灵，伴着哀乐，缓缓走出告别室。
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนศพของอดีตประธานาธิบดีเจียงเจ๋อหมินไปยังสุสานปฏิวัติปาเป่าซานเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจ
习近平等护送江泽民同志的遗体上灵车。
จากโรงพยาบาลถึงสุสานปฏิวัติปาเป่าซาน มีชาวจีนในกรุงปักกิ่งร่วมแสดงความอาลัยตลอดเส้นทาง